โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนที่ติดตามช่องมะพร้าวซิ่งด้วยนะครับ อันนี้ก็คือว่าคลิปนี้ก็จะมาทำให้มัน พอให้เพื่อนๆน้องๆมีคลิปดูนะครับผมหลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะครับ ก็ล่าสุดคือตอนนี้ช่องเรา 4,000 Subscribe แล้วนะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามช่องของผมนะครับ ก็ แบบว่าวันนี้ก็มีคลิปแบบว่าอัปเดตนะครับผมอัปเดตรถเจ้า110นะครับผมอัปเดต110ของผมนะ แต่ TZ นี่คือยังไม่เสร็จนะครับผมยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผมพังไปหลายเครื่องแล้วก็คือไม่ได้อัปเดตเลย ตั้งแต่ว่าจะทำสีก็ไม่ได้อัปเดตอีกเลยนะครับผมเพราะว่านั่นแหละคลิปนี้จะมาอัปเดต110ก่อนนะครับผมก่อนหน้านี้ผมใส่เป็นแม็กนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ ขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามอยู่ด้วยนะครับผมเนื่องจากผมไม่มีเวลาทำคลิปจริง ๆ แล้วก็ติดเรียนแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงสอบด้วยนะครับผมเลยไม่มีเวลามาทำคลิป ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับผมว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ได้อัปเดตเลยก็ประมาณนี้ก็เกือบเดือนแล้วมั้งที่ไม่ได้ทำคลิปลงนะครับผมก็สติกเกอร์ยังเหลือนะทุกคนสติกเกอร์ยังเหลือนะครับผม ก็ใครที่อยากสนับสนุนช่องก็ ขออย่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดข้ามโฆษณานะครับผมโฆษณาทุกโฆษณาคือเงินที่จะเข้า ในช่องของผมนะครับนะ ถ้าใครกดข้ามก็ผมก็ไม่ได้ตังค์นะทุกคนนะผมก็ขอทุกคนด้วยนะครับผมอย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมนะถ้าไม่จำเป็นนะครับผม ก็โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่อง 110i คันม่วงนะครับผมว่าผมไปทำอะไรมาใหม่นะครับถ้าใครติดตามเฟซจะรู้ว่าผมทำอะไรอยู่นะครับผมแต่ใครไม่ได้ติดตามก็ดูในคลิปนี้นะครับผม โอเคครับไปดูกันเลย โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันนะครับผม110ก็ทุกคนคงสงสัยนะครับผมว่าทำไมรถ110เหลือแค่นี้นะครับผมนะ เนี่ยก็ให้น้องนะผมน้องชายล้างนะครับ เช็ดเพราะว่าน้องชายขี่ไปเหยียบโคลนนะครับผมเช็ดทำความสะอาดนะ ก็สงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเหลือแค่นี้อ่ะผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมนะครับผม ก็คือว่า110อ่ะก่อนหน้านี้ทุกคนเห็นใช่ไหมคลิปก่อนๆผมว่าใส่แม็กเป็นวัยรุ่นอินโดใช่ไหมทุกคน แล้วทีนี้ คือเกิดปัญหานิดหน่อยนะครับผมใส่แม็กแล้วมันไม่ได้ feel นะครับทุกคนคิดถึงล้อโลอะครับ ก็แบบว่ามันบิด104 105ไม่ได้นะครับทุกคนนะใส่แม็กแล้วล้อมันหนักนะครับ แล้วก็ยางใหญ่ด้วย ผมก็เลย จัดชุดล้อใหม่เลยนะครับผมก็ที่เห็นแต่ก่อนมันเป็นล้อม่วงใช่ไหมทุกคน ล้อม่วงคือผมเอาไปใส่ TZ แล้วนะครับผมใส่ TZ แล้ว ก็นี่ก็คือแบบ ให้น้องเช็ดนะครับผมทำความสะอาดนะครับผมก็ น็อตนคมดูดิน็อตนคมมีแต่โคนเนี่ยทุกคน น็อตนคมนะครับนี่ เนี่ยตัวแล้วไม่ใช่ถูกๆนะครับผม โอ้โหคาร์บอนนะครับผมนี่ คาร์บอนก็ยังเหลือนะครับทุกคนนี่เหลือนะครับใต้เบาะก็เหลือนะครับผม คาร์บอนนะครับ ไล่น็อต สนิม นะครับคาร์บอนเหลือเยอะอยู่นะครับผมก็ ให้ดูกันเลยนะครับว่าอัปเดตอะไรก็คือนี่นะครับผมล้อ นะครับเป็นล้อซูเปอร์เด็กนะครับผมยี่ห้อเดิมที่ผมติดใจ และก็ยอมรับในความทนของล้อนะครับผมคือซูเปอร์เด็กริมนะครับผม อันนี้เป็นล้อ 1.4 นะครับผมใช่ไหมวะจำไม่ผิดเดี๋ยวดูก่อนครับทุกคนเดี๋ยวพูดมั่วใช่ครับล้อ 1.4 นะครับผมขนาด 1.4 เป็นล้อสี two-tone นะครับผม ทอง แล้วก็เหมือนมันเป็นร่องกลางเหมือนมันเป็นสีแบบเหมือนยิงทรายนะครับทุกคนเนี่ยแล้วก็เป็นดุมเดิมนะครับดุมเดิมแท้ของ110นะครับผมเดิมๆเลย ขนาดยางที่ผมใส่ก็หน้า200นะครับผมหลัง225นะครับผม เป็นยางลายวิงนะครับลายวิงนี่นะครับ ก็ราคาตัวล้อนี่ผมซื้อมานานแล้วนะทุกคนผมเคยซื้อมาเก็บไว้ตอนนั้นผมว่าจะทำรถประกวดแล้วแบบจะเปลี่ยนเป็นสายคีนนะครับทีนี้ก็ เลยไม่มีทุนทรัพย์ที่จะทำเป็นสายคีนนะครับก็เลยแบบแยกคาร์บอนขายไปก่อนแล้วทีนี้มันเหลือล้อและล้อม่วงอ่ะผมเอาไปใส่ทีแซดไงทุกคน นะครับผมก็เลยจะเอามาใส่คันนี้นะครับขออภัยที่ไม่ได้สลับกล้องใช้กล้องหน้านะครับทุกคนนะ ขออภัยด้วยนะครับ นั่นแหละครับก็จะใส่ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อโลนะครับแล้วอาจจะมีคลิปไปขี่ให้ดูนะครับผม สักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะขี่ให้ดูสักเล็กน้อยว่า มันแตกต่างกันยังไงใส่ล้อโลมาแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นอะไรนะคมนะครับผมนี่นะคม แพงเอาเรื่องเนี่ยครับของพวกนี้เนี่ยเอาเรื่องนะครับเอา ก็ขนาดของสเตอร์รถคันนี้นะครับผมนี่ดูกันเลยชัดๆนะครับผม29 ฟันนะครับผม14 29นะครับผมนะ ท่อเป็นซูเปอร์ซิ่งนะครับผมผ่าเปิดนะครับผมเบาะเอกนะครับ ก็ น็อตนะคมยังเหลือนะครับผมเหลือทุกจุดเลย ยังแบบถึงผมจะไม่ค่อยได้แต่งแล้วผมก็เก็บอะไรอย่างดีนะครับผมมีแค่ไม่ค่อยได้ล้างเฉยๆนะทุกคน อะไรเลดก็ยังเหลือนะครับ นั่นแหละ ก็อะไรเครื่อง เครื่องนี่ตอนนี้เป็นเรือนเดิมหัวฉีดเดิมนะครับแต่ว่าสติปลูกกับอะไรภายในเครื่องยังเหลือนะครับ ยังเป็น53อยู่นะครับ ก็น่าจะพอวิ่งได้อยู่ตอนนั้นก็ใส่กระจกว่ารถคันนี้เอาให้น้องนะครับผมให้น้องขี่นะครับเอาไว้บ้านนะครับ เจ้า PCX ก็จอดนะครับผม PCX ว่าจะแต่งก็ไม่ได้แต่งนะครับผมก็ให้น้องล้างเช็ดทำความสะอาดใต้เครื่องนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปเพื่อขี่ให้ดูนะครับ แล้วก็ TZ เนี่ยอดใจรอหน่อยนะครับทุกคนนะ TZR นี้ต้องอดใจรอนิดนึงนะครับ เพราะว่าที่ผมขายแม็กไปเพราะเอาตังค์มาหมุนเพื่อที่จะไปซ่อม TZ นะทุกคน ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ TZ ผมพังมาหลายรอบแล้วนะทุกคนนะ <laughs> พังเพราะสาเหตุ บ้าๆบอๆนะครับผมหมดไปหลายหลายพันแล้วนะครับ TZR เนี่ย นะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูทีเดียวตอนที่รถกลับมาถึงบ้าน นะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากนะครับ ไม่ค่อยยาวนะครับผมก็จะตัดให้รวบรัดและกระทัดรัดที่สุดนะครับผม ก็ใครที่อยากสนับสนุนช่องนะครับ อีกช่องทางโดยที่ไม่ดูโฆษณา ก็สั่งสติกเกอร์ได้นะครับผมทาง Facebook ณัฐศักดิ์นะครับผมเดี๋ยวขึ้นให้นะครับผม สั่งสติกเกอร์ได้นะครับผมนะ ราคามิตรภาพมารับเองก็ราคามิตรภาพเหมือนเดิมนะครับผม แถมรถแรกแจกแถมนะครับ ช่วงนี้สติกเกอร์ยังเหลือนะครับผม นี่แหละ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวให้น้องล้างเสร็จเดี๋ยวผมจะประกอบนะครับผมประกอบแล้ว เดี๋ยวจะไปขี่ให้ดูนะครับผมว่ามันจะวิ่งได้ไหมนะครับผมใส่ล้อโลกลับไปแล้วเนี่ย มันจะวิ่งได้หรือเปล่านะครับผม ก็รอไปชมนะครับผมรอไปชมนะครับ เดี๋ยวขอประกอบก่อนนะครับผม โอเคครับ โอเคนะครับทุกคนก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนสวยนะครับผม ใส่กับปั๊มหน้า 50A สวยงามนะครับ สวยงาม ใส่อาร์มยืดนี่สวยกว่านี้กับโช้คไวเดสนี่สวยเลยนะครับ ทุกคน นะครับประกอบผมก็ประกอบเสร็จแล้วครับผม โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาถ่ายต่อตอนที่ไปขี่ให้ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคน